สวัสดีครับผมช่างต้นทาทาชนบุรีนะฮะอ่าวันนี้เรารับเข้ามาอีกหนึ่งเคสน,นะอาการเครื่องสั่นนะเร่งไม่ขึ้นนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูอาการกันครับเบื้องต้นนะอาการสตาร์ตติดยากด้วยนะฮะสตาร์ตติดเครื่องสั่นสะดุดนะครับอ่าเครื่องยนต์จะเดินประมาณเหมือนเดินไม่เต็มสูบนะตอนนี้นะเดี๋ยวเราไปดูภายในภายในเครื่องกันนะว่ามีอะไรบ้างนะฮะ เบื ane, ai, au, ้องต้นนะฮะน้ำม no ันเต็มเบ้าห uh, oh, well. hmm. uh ัวเทียนเลยฮะยางฝาครอบวาล์วล่วนะฮะเดี Setting ๋ยวเรามาดึงคอยดูนะครับอ่าตุกสีนะฮะไม่ทํางานนะครับอ่าน่าจะมีคอยละหนึ่งตัวครับตุกสามก็สะดุดเหมือนกันนะฮะเทปนี้เราต้องถักเปิดฝาครอบวาล์นะฮะเดี๋ยวเราจะทําการทําความสะอาดเปลี่ยนยางฝาครอบวาล์เปลี่ยนหัวเทียนใหม่แล้วก็ซีนกาวใหม่นะฮะอ่าแล้วก็เปลี่ยนคอยตัวหนึ่งครับอ่า เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาเช็คอาการสตาร์ตติดยากกันดูทีครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูอาการสตาร์ตติดยากก่อนเนี่ยก่อนที่จะซ่อมนะครับอ่าลากยาวๆเลยฮะไม่ติดนะครับจากที่ได้ตรวจสอบดูนะพบเซ็นเซอร์แคมนะฮะมีปัญหานะฮะอ่าเราก็ได้ทําการเปลี่ยนลวเดี๋ยวมาดูกันครับ อตอนนี้ก็ติดง่ายเรียบร้อยนะฮะก็จบภารกิจไปอีกหนึ่งเรื่องนะฮะอาการตาติดยากของทาทาซีอิีครับหลังจากนี้นะฮะเพื่อเป็นการให้เครื่องนิ่งขึ้นนะ,ะเราจะเปลี่ยนยางแท่นเครื่องไปอีกหนึ่งข้างนะฮะอันนี้ก็ติดเรียบร้อยนะฮะช่างต้นทาทาชนบุรี